สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงผู้ที่เพิ่งเข้ามาเริ่มติดตามไม่นานนี้ค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะคะ ซึ่งจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันอังคารเวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องเล่าเรื่องชาดกนะคะ ซึ่งส้มเนี่ย นำข้อมูลมาจากหนังสือพระพุทธเจ้า500ชาติค่ะ ซึ่งเรามีการพูดคุยกันแล้วตั้งแต่ครั้งแรกเนาะว่าจริงๆเนี่ย มีมากกว่า500ชาตินะคะ ก็คือ547ชาติ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเราได้เล่าไปแล้วทั้งหมด8ชาติ แล้ววันนี้เราจะมาเล่าเรื่องที่9กันค่ะ ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราจะเข้ามาพบกันในช่วงไลฟ์สดนะคะเล่าเรื่องชาดกแบบนี้ทุกวันเวลา 1 ทุ่มตรงถึงประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องชาดกก็คือเรื่องราวของอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ถ้าใครเพิ่งเปิดมาเจอครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกดติดตามเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะหรือว่าท่านที่เปิดมาเจอใน YouTube เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวส้มไลฟ์สดเสร็จนะคะ ก็วันสองวันส้มก็จะเอาไปอัพอยู่ใน YouTube นะคะ ถ้าเพิ่งเปิดมาเจอหรือว่าเพิ่งฟังครั้งแรกนะคะ สามารถเข้าไปใน playlist เล่าเรื่องชาดกได้นะคะ ซึ่งจะมีตั้งแต่ ที่มาของชาดกจนถึงเรื่องปัจจุบันที่เราเล่าถึงวันนี้ค่ะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้ถ้าเสียงเบาไปหรือว่าพูดเร็วไปอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จะนำมาพัฒนานะคะ เพื่อให้มันดียิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะเรามาคุยกันในเรื่องของชาติที่ 9 ก็คือจัมมสาฏกชาดกนะคะ ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ เพราะว่าในการอ่าน เขาเรียกว่าเป็นภาษาเหมือนภาษาบาลีอะไรเงี้ยค่ะ จะค่อนข้างอ่านยากนิดนึง อาจจะดูตะกุกตะกักไปเล็กน้อยนะคะ ก็ก่อนที่จะไปฟังนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่เพิ่งเปิดมาเจอช่องของชีวิตนี้ต้องมีพันวัด หรือว่าเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ช่องของเราเนี่ยจะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับวัดที่เราสองคนเดินทางไปทั่วประเทศนะคะ เกือบๆจะทั่วประเทศแล้ว แล้วก็นำมาลงให้เพื่อนๆให้ทุกคนได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวหรือว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราได้ฟังมาหรือว่าทางคุณโจได้ไปหาข้อมูลมานะคะ แล้วก็มาชมภาพสวยๆไปพร้อมๆกัน แล้วก็อนุโมทนาบุญไปด้วยกันค่ะ ในส่วนของการจัดทำเพจหรือว่าช่อง YouTube นะคะ เป็นความตั้งใจที่เริ่มต้นมาจากว่าเรา คือไปวัดเนี่ยมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ คุณพ่อเนี่ยชอบสะสมพระนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นพระที่ราคาแพง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะติดนิสัยตรงนี้ แล้วก็พอเริ่มทำงานหรือว่าเริ่มมีการเดินทางค่ะ เราก็จะแวะวัดตามที่ต่างๆนะคะ ตามจังหวัดต่างๆ ถ้าเราไปตรวจตลาดหรือว่าเราไปเที่ยวเราไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเช่าพระมาฝากคุณพ่อนะคะ ก็เลยทำให้ติดจนเป็นนิสัยจนถึงทุกวันนี้นะคะ รวมไปถึง พอแต่งงานเนาะก็คุณโจก็ มีความชอบที่คล้ายกันนะคะ แล้วก็ขออนุญาตทานน้ำนิดนึงนะคะ เราก็เลยไปเที่ยวต่างจังหวัดโดยที่การเที่ยวต่างจังหวัดของเราทุกครั้งเนี่ย ก็จะมีวัดอยู่ในนั้นเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไปด้วยค่ะ แล้วก็ถึงจุดหนึ่งเนี่ยปกติเนี่ยก่อนหน้านี้ทางส้มกับโจก็จะโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวจนมีความรู้สึกว่า มันเยอะแล้วก็เหมือนกับช่วงนึงเนี่ยเทคโนโลยีเราได้หัดเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้น เราก็เลยมาลองทำเพจแล้วก็ อยากจะเขาเรียกว่าอยากจะให้เพื่อนๆหรือว่าทุกคนที่สนใจหรือ ไม่มีโอกาสได้ไปนะคะ อย่างบางท่านเนี่ยอาจจะอายุเยอะแล้วหรือว่าการเดินทางไม่สะดวกเนี่ยค่ะ อย่างเหมือนเราเนี่ยบางจุดเนี่ยเราก็อาจจะเข้าไม่ถึงเหมือนกัน ก็นำมาเผื่อแผ่กันเพื่อให้ได้เห็นว่าเมืองไทยมีวัดสวยๆแล้วก็มีสถานที่เที่ยวสวยๆอีกมากมายเลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราย้อนกลับมาคุยกันในเรื่องที่วันนี้เราจะคุยนะคะ อันนี้คุณวรเดชสวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณวรเดชจะบอกว่าให้ยิ้มหน่อยนะคะ เพราะว่าวรเดชชอบบอกว่าไม่ยิ้มนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ยิ้มแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ อย่างที่บอกก็คือเรื่องจัมมสาฏกชาดก เรื่องก็มีอยู่ว่าค่ะ ในการละครั้งหนึ่งนะคะ ที่เมืองพาราณสี ก็มีนักบวชจำพวกปริพาชก ทีนี้ก่อนจะไปเล่าเรื่อง ปริพาชกนะคะ ก็คือเรามาขยายความคำนี้กันนิดนึงค่ะ ก็คือ ปริพาชกเนี่ยหมายถึงนักบวชที่ไม่ใส่เสื้อผ้า หรือว่าเราเรียกว่าชีเปลือยค่ะ ก็คือเป็นนักบวชที่ไม่ใส่เสื้อผ้า ถ้าใครจำภาพที่ลงโปรโมทไปก่อนไลฟ์ได้เนาะ ก็จะเป็นเหมือนกับมีหนวดยาวๆ แล้วก็ปกคลุมร่างกาย แต่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยไม่ได้ใส่ค่ะ ก็คือ ในกาลครั้งหนึ่งนะคะ ที่เมืองพาราณสีมีนักบวชจำพวกปริพาชกนะคะ แล้วก็จะมีชีเปลือยท่านหนึ่งค่ะ ชื่อว่าจัมมสาฏกะนะคะ ได้เที่ยวบิณฑบาตไปทั่วเลย ก็คือเดินไปตามในเมืองนะคะ เพื่อขออาหารขอ รับ อาหารจากชาวบ้านจากคนที่เดินทางอะไรเงี้ยค่ะแต่ปรากฏว่าไปบิณฑบาตนะคะเดินไปก็ยิ่งเดินก็ยิ่งไกลก็ยิ่งเดินก็ยิ่งไกลออกไปค่ะแต่ว่าก็ไม่มีใคร ถวายหรือว่าไม่มีใครใส่บาตรเลยนะคะก็คือไม่ได้รับอาหารเลยทีนี้เนี่ยตัวของจมตกะเนี่ยก็เลยเดินไปเรื่อยๆค่ะเดินไกลออกไปเรื่อยๆในที่สุดตัวเองเนี่ยก็ไปรู้ตัวอีกทีหนึ่งเนี่ยก็คือเดินไปถึงบริเวณที่เขาเรียกว่าสนามชนแพะ นะคะสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีการชนแพะเนาะอย่างในปัจจุบันก็มีการเขาเรียกอะไรนะคะชนไก่ใช่ไหมคะหรือว่าสนามวิ่งควายหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยค่ะตัวจัมมสาตกะนะคะได้เดินไปที่บริเวณสนามชนแพะที่ชาวบ้านกำลังดูอยู่นะคะตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้ว่าเรื่องอะไรค่ะก็เลยเข้าไปที่ในจุดนั้นแล้วก็ไปขออาหารจากชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นนะคะซึ่งชาวบ้านตรงนั้นเนี่ยก็แบบโวยวายกันมากๆเลยเพราะว่า เขาเรียกว่าเหมือนกับ ไปขัดจังหวะเนาะไปขัดจังหวะเขากำลังดูการแข่งขันอยู่นี่ก็ไปขัดจังหวะว่าแบบไปขอบิณฑบาตข้าวปลาอาหารอะไรแบบนี้ซึ่งคนที่เป็นชาวบ้านเนี่ยเขาก็กำลังเชียร์แพะกันอย่างเมามันอยู่ก็ไปแบบไปสร้างความรำคาญให้เขานะคะ จนในที่สุดเนี่ยตัวจัมมตกะเนี่ยจัมมสาตกะเนี่ยก็ ถูกขับไล่ไปนะคะก็คุณทัศนีนะคะถ้าส้มอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ก็ถูกไล่ไปนะคะจนในที่สุดนะคะก็มีแพะเดินออกมา มองตัวจัมมสาตกะเนี่ยเพราะว่า อะไรเพราะว่าทุกคนจำได้ไหมคะว่าเขาอะไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ว่าเขาไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วเขาก็ แปลกแตกต่างจากชาวบ้านคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยแพะเขาก็เลยเดินออกมา จ้องมองที่ ชีเปลือยผู้นี้นะคะทีนี้แพะก็นึกในใจว่า นั่นคือตัวอะไร ส่วนทางชีเปลือยเองเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าแพะมองตัวเองแล้วก็คือแพะเนี่ยก็ทำการย่อตัวลงไปนะคะแล้วก็นึกในใจว่าแบบเหมือนกับว่าตั้งท่าเตรียมที่จะวิ่งไปขวิดกับ ตัวจัมมสาตกะนะคะซึ่งแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะตัวของชีเปลือยเนี่ยกลับเข้าใจว่ามันน่ะแสดงความเคารพอยู่ค่ะเพราะว่ามันทำการย่อตัว แล้วก็ เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยว่าจะต้องหนีหรือว่าจะต้องแบบอันตรายอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะยืนอยู่ตรงนั้นทีนี้ขณะนั้นนะคะก็คือมีพ่อค้าท่านหนึ่งนะคะได้เดินผ่านมาแล้วก็บอกว่า ท่านเข้าใจผิดแล้วมันไม่ได้แสดงความเคารพ แล้วก็ยังไม่ทันพูดจบเลยค่ะแพะก็วิ่งชนจัมมสาตกะเนี่ยอย่างแรงจนขาหัก ในนาทีนั้นเองนะคะแล้วก็ เหมือนกับว่าพ่อค้าเนี่ยทักปุ๊บยังไม่ทันพูดจบเลยอะแพะก็วิ่งขวิดไปแล้วแล้วก็ตัวของชีเปลือยจัมมสาตกะเนี่ยก็ขาหักแล้วก็ล้มลงไปนอนค่ะแล้วก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า เราควรเคารพในสิ่งที่ควรเคารพ จะได้ไม่เป็นอย่างเราที่ต้องเจ็บตัวเพราะไปยกย่องแพะที่เป็นสัตว์ดุร้ายแล้วก็เสียชีวิตลง ก็คือ ในที่นี้นะคะในเรื่องนี้เนี่ยในชาดกเรื่องนี้เนี่ย ตัวพระพุทธเจ้าก็คือเป็นพ่อค้าที่มาเหมือนกับว่ามาให้ความรู้เหมือนให้ข้อคิดกับตัวจัมมสาตกะแต่ว่าจัมมสาตกะเนี่ยไม่ได้มีความเอะใจหรือว่าไม่มีความรู้ใดๆเลยก็คือ นึกว่าเขาเคารพก็เลยยืนอยู่อย่างนั้นจนสุดท้ายก่อนตายเนี่ยถึงก็พูดว่าเราควรเคารพในสิ่งที่ควรเคารพจะได้ไม่เป็นอย่างเรา ที่จะต้องเจ็บตัวเพราะไปยกย่องแพะที่เป็นสัตว์ดุร้ายแล้วก็เสียชีวิตลงค่ะ ก็ตรงนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่านิทานชาดกเนี่ยประเด็นสำคัญก็คืออยู่ที่ธรรมนิทานชาดกเรื่องนั้นเนี่ยสอนอะไรหรือว่าทิ้งอะไรให้เราเป็นแง่คิดบ้างนะคะอย่างเรื่องนี้นะคะธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่าภายนอกที่เห็นแท้จริงแล้วอาจไม่เป็นอย่างที่เราคิดจงอย่าประมาทในการทั้งปวง นะคะอันนี้ก็คือแปลออกมาจาก คำขยายความดีกว่าเนาะเพราะว่าจริงๆมันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วก็คือ สิ่งที่เราเห็นภายนอกค่ะจริงๆเนี่ยบางอย่างก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรก็อย่าประมาทนะคะเพราะว่าอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราเดินไป ตามถนนหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องระมัดระวังรถจะมาชนไหมหรือว่าสมมุติเราเดินผ่าน สมมุติมีสุนัขหรือว่ามีสัตว์ที่ดุร้ายอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆเขาอาจจะไม่ได้ดุร้ายกับเจ้าของหรืออะไรแต่ว่าเราอาจจะไปเดินในจุดที่ไม่ถูกหรือว่าไปเหยียบหางมันหรือว่าไปเข้าใกล้ลูกมันอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าภายนอกที่เห็นแท้จริงแล้วอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดจงอย่าประมาทในการทั้งปวง ส่วนพุทธศาสนาสุภาษิตนะคะประจำเรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่า มีคนเป็นอันมากคบหากัน อย่างเป็นศัตรูผู้แฝงมาในรูปของมิตรโอ้อันนี้ต้องบอกว่า เป็นคำขยายความที่เหนือขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะสวัสดีคุณอรัญญานะคะอนัญญานะคะต้องขอโทษทีค่ะ สำหรับ ทุกท่านที่อยู่ ในไลฟ์ด้วยกันนะคะถ้าส้มอาจจะไม่ได้ทักท่านที่กดเขาเรียกว่ากดไลค์กดแชร์กด หัวใจอะไรขึ้นมานะคะเพราะว่า คราวที่แล้วมีการเกิดเหตุขัดข้องเกิดขึ้นถ้าทุกท่านจำได้นะคะก็คือพยายามจะไปดูอีกเครื่องหนึ่งจนทำให้ หน้าจอมันผิดเพี้ยนไปเลยแล้วก็ต้องลบไลฟ์อันนั้นทิ้งแล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอแทนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับทุกท่านที่ถ้าสมมุติส่งเป็นกดไลค์กดอะไรแบบกดหัวใจมาแต่ว่าเดี๋ยวส้มจะกลับไปดูตอนหลังนะคะส่วนใหญ่ส้มจะเห็นเป็นคอมเมนต์ซะมากกว่านะคะแล้วก็ต้องบอกว่า Facebook นะคะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าจอไปตลอดเลยเพราะอย่างที่ส้มไลฟ์ครั้งแรกเนี่ยหน้าจอก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะพอหน้าจอเป็นอีกแบบนึงเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับเขานะคะว่าเขาใช้เป็นแบบไหนไม่งั้นเราก็ อาจจะถ่ายทอดสดออกมาไม่ได้หรือว่าอาจจะแบบมีปัญหานะคะ มีคุณโจนะคะบอกว่าให้แจกรางวัลนะคะเดี๋ยวเราอาจจะมาเริ่มกันครั้งหน้าดีไหมคะหรือว่ายังไงเดี๋ยวเราคิดกันอีกทีนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ประกาศออกไปว่าเราจะแจกรางวัลเดี๋ยวก็ อยากให้เพื่อนๆหรือว่าทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกกันนะคะถ้าว่าจะมีการแจกรางวัลขึ้นมาจริงๆนะคะ เราย้อนกลับไปฟัง ตัวของชาดกที่เมื่อสักครู่เล่านะคะก็คือจัมมสาฏกชาดกนะเมื่อกี้เราทิ้งท้ายไว้ก่อนที่จะมาพูดคุยกับทุกท่านก็คือพุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามีคนเป็นอันมากคบหากันอย่างเป็นศัตรูผู้แฝงมาในรูปมิตร อันนี้เขาเรียกว่าลึกลับเขา ไม่ใช่อ่ะเขาเรียกว่า ล้ำลึกล้ำมากนะคะก็คือขยายความเนี่ยก็คือหมายถึงว่า ชาดกเรื่องนี้เนี่ยต้องการสอนให้ระวังอย่าไว้ใจสัตว์ทุกประเภทในโลก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์ แล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่ายิ่งมนุษย์เป็นสัตว์โลกที่มีการพัฒนาอย่างซับซ้อนจนสามารถที่จะทำให้หน้าไม่ตรงกับใจเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เรา ดูได้ยากขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสอนว่าไม่ว่าเป็นการไปคบกับใครหรือการพบเจอใครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลักษณะของไปเจอสัตว์เดรัจฉานหรือว่า มนุษย์หรือว่าผู้คนด้วยกันเองเนี่ยเราก็ต้อง อย่าประมาทก็คือต้องศึกษากันดีๆค่ะ ตอนนี้มี คุณ Happy Rich นะคะ ทักมานะคะบอกว่าการเป็นผู้นำพาคนสร้างวัดวาอารามเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไหมครับ จริงๆอันนี้ยังไม่แน่ใจในคำตอบนะคะอันนี้ขอเก็บไปคิดเป็นการบ้านก่อนนะคะแต่ว่าคิดว่าการที่เรามีความตั้งใจค่ะในการทำสิ่งที่ดี ก็แล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ไปเบียดเบียนผู้อื่นส้มคิดว่าเป็นอะไรที่ควรจะทำนะคะถ้าเราสามารถทำได้ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเรามีอะไรมากกว่าคนอื่นแล้วเรา เขาเรียกว่าเราแบ่งปันได้เราก็ควรจะแบ่งปันในขณะถ้าสมมุติว่าอย่างถ้าสมมุติเรามีอาหารที่เราคิดว่าเรากินไม่หมดเราก็แบ่งออกมาเลยค่ะแล้วเราก็แบ่งให้คนอื่นทานหรือว่าถ้าเราได้รับของฝากอะไรมาอย่างนี้ค่ะคือส้มมีความรู้สึกว่าการเป็นผู้นำหรือว่าจะเป็นผู้ตามหรือว่าจะเป็นใครก็ได้นะคะถ้าว่า ได้ทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องค่ะแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นเนี่ยก็คิดว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนนะคะ ก็อย่างต้องบอกว่าพอเรามาเปิดเพจนะคะเราได้รับความ ต้องเรียกว่าความเมตตาเนาะความเมตตาจากทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาดูเพจของชีวิตนี้ต้องมีพันวัด ต้องบอกว่า มีเพจที่เกี่ยวกับวัดเนี่ยหลายเพจมากๆเลยแล้วก็บางเพจเนี่ยเป็นเพจที่มีคนตามเป็นแสนเป็นหมื่นแต่ว่าทุกท่านเนี่ยก็ยังมาให้กำลังใจ เราสองคนตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรือว่าถ้าไม่ตกหล่นจริงๆเนี่ยส้มกับโจก็จะพยายามตอบกลับทุกคอมเมนต์นะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเออสาธุสาธุสาธุอาจจะแบบคือเราไม่ได้ก๊อปวางนะคะคือเราตั้งใจพิมพ์แล้วเราก็ตั้งใจ อ่านจากที่ทุกท่านส่งมาจริงๆเขียนมาจริงๆเพราะเราเข้าใจว่า ท่านให้ใจเราแล้วนะคะเราก็ต้องทำในสิ่งที่เราควรทำอย่างดีที่สุดค่ะอย่างเช่นภาพต้องบอก อีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของภาพ อย่างที่เมื่อตอนต้นเล่านะคะก็คือว่าจริงๆเราสองคนเนี่ยไปวัดกันมานานมากแล้วก็คือตั้งแต่แบบ ปีเก่าๆตั้งแต่สมัยที่เรายังไม่เล่น Facebook ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ เราไม่ได้เก็บเราเก็บภาพในมือถือแล้วก็มือถือ แบบเปลี่ยนมือถือแล้วรูปหายไปหรือว่าบางรูปที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ภาพไม่ชัดแบบมือถือของทุกวันนี้เราก็พยายามจะลงวัดใหม่ๆที่เราไป เพราะว่าจะได้เป็นภาพที่สวยอยากให้ทุกคนได้ชมภาพที่สวยนะคะแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกไลฟ์ทุกแชร์ทุกอย่างเลยนะคะที่เอ็นดูแล้วก็เมตตากับเพจเรานะคะ ก็ต้องบอกว่าบางคอมเมนต์เนี่ย คือทุกคอมเมนต์มีคุณค่าค่ะแล้วก็บางคอมเมนต์เนี่ยทำให้เราแบบ ใจฟูขึ้นมาเนาะอย่างเช่นบางท่านบอกว่าแบบ อุตส่าห์ไปถ่ายรูปสวยๆมาให้ชมเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยเลยหรือว่าบางท่านบอกว่า ดีจังอะไรเงี้ยแก่แล้วไปไม่ไหวหรือบางท่านแชร์กันมาว่าเอ้ย เคยไปวัดนี้เหมือนกันตอนนั้นเป็นแบบนี้หรือว่าเอาภาพถ่ายสมัยที่ทุกท่านไปเอามาให้เราดูเนี่ยเราก็รู้สึกว่า มันเหมือนกับได้พูดคุยกันโต้ตอบกันนะคะเป็นลักษณะนี้คิดว่าแต่ว่าถ้าสมมุติทางเพจเนี่ยยังทำอะไรขาดตกบกพร่องไปนะคะก็สามารถแนะนำได้เหมือนลูกเหมือนหลานเนาะหรือว่าเหมือน พี่ป้าน้าอาเนาะเพราะว่า <laughs> จริงๆตอนนี้ก็ไม่เด็กแล้วนะคะก็สามารถแนะนำมาได้ ถ้าตรงไหนที่เราสามารถปรับปรุงได้เนี่ยเราก็จะปรับปรุงค่ะ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาในเรื่องของชาดกวันนี้นะคะก็คือเรื่องชาติที่ 9 ก็คือจัมมสาฏกชาดกค่ะก็คืออย่างที่สรุปไปนะคะก็คือหลักๆเลยเนี่ยก็คือจะสอนว่าให้เราเนี่ยอย่าประมาทอย่าเห็นแล้วก็คิดในสิ่งที่เหมือนคิดเอาเองว่าอ๋ออันนี้เป็นไม่อันตรายหรอกอะไรอย่างนี้ก็คือจงอย่าประมาทในการทั้งปวงก็คืออย่างตัวพุทธศาสนาสุภาษิตเนี่ยก็พูดถึงว่ามีคนเป็นอันมากคบหากันอย่างเป็นศัตรูผู้แฝงมาในรูปมิตรอันนี้ก็คือขยายความไปอีกขั้นหนึ่งนอกเหนือจากการมองถึงสัตว์เดรัจฉานนะคะก็คือมองไปถึงว่า ไม่ใช่กลัวแต่สัตว์เดรัจฉานเท่านั้นนะ ลำพังมนุษย์กับมนุษย์ต่อกันเองเนี่ยบางทีมองหน้ากันเนี่ยเราก็นึกว่าเขาดีกับเราแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาดีหรือไม่ดีก็คือแต่ว่าก็คงไม่ได้จะให้มองคนในแง่ร้ายนะคะแต่ว่าก็คือให้เราอย่าประมาทว่ามันอาจจะเกิดสิ่งที่เรา ไม่คาดคิดหรือว่าสิ่งที่ไม่ตรงความคาดหวังของเราค่ะ ก็ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เป็นการรักษาใจของเราด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราไปหวังหรือว่าเราไปตั้งเป้าหมายหรือว่าไปคาดหวังอะไรมากๆเนี่ยถ้ามันผิดหวังเนี่ยมันก็จะใจมันก็จะแฟบ มากมากกว่าปกตินะคะก็คืออย่างทาง พุทธศาสนาเนาะก็จะสอนว่าให้เราเดินทางสายกลางเนาะก็คือแบบ เหมือนกับว่าทุกคนก็จะบอกว่ามันไม่มีอย่างถ้าเราอ่านหนังสือเนี่ยบางทีเราจะพบคำว่าทุกข์มันก็คือสุขน้อยหรือว่าสุขก็คือทุกข์น้อยคือมันไม่มีอะไรที่สุขทั้งหมดหรือว่าทุกข์ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไป อย่าง ฟังเทศอย่างส้มฟังเทศมาของ พระอาจารย์บางท่านก็จะพูดว่าอย่าไปติดสุข หรือว่าอย่าไปยึดกับทุกข์นะคะซึ่งก็ถามตัวเองทำไม่ได้ ยังทำไม่ได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าก็พยายามจะทำแล้วก็ คิดว่าจะต้อง เหมือนกับให้เรียนรู้ไปเรื่อยๆก็ตรงนี้เนี่ยมันก็คงไม่ได้ใช้ระยะเวลาแบบเพียงชั่วครั้งชั่วคราวหรือแบบ ใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างที่เราทราบเนาะอย่างพระพุทธเจ้าเองเนี่ยเกิดแล้วดับไปไม่รู้กี่ โหกี่แสนกี่อะไรชาติเลยนะคะก็ มันก็คงต้องเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติกันต่อไปนะคะ อย่างทีนี้ส้มมาย้อนถึงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็จะมีการลงที่เป็นภาพ แคปชั่นนะคะที่พูดถึง ตัวธรรมนิทานชาดกอ๋อคุณโจบอกว่าเสียงขาดขาด ตอนนี้มีใครเสียงเป็นยังไงบ้างคะ แต่ว่าไมค์ก็เปิดอยู่นะคะ อ๋อสวัสดีค่ะน้องบับเบิ้ลมาสวัสดีด้วยนะคะน้องบับเบิ้ลเนี่ยเป็นน้องที่รู้จักกันจากที่ทำงานนะคะที่ยัง happy เนาะแล้วก็จริงๆบับเบิ้ลเนี่ยเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นโหเป็นทุกอย่างเลยเป็นนักแสดงเป็น เล่นร้องเพลงก็ดีพิธีกรก็เก่งอะไรอย่างนี้ค่ะก็ขอบคุณบับเบิ้ลมากนะคะที่มาฟังบับเบิ้ลสามารถคอมเมนต์พี่ส้มได้นะคะไงพี่ก็ติดตามผลงานบับเบิ้ลอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็ อาจจะบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีการลงภาพซึ่งเป็นภาพเหมือนกับว่าเป็น หน้าเดียวนะคะเป็นใบเดียวเนี่ยที่มาสรุปว่า ธรรมนิทานชาดกของชาติที่1เนี่ยให้แง่คิดอะไรบ้างชาติที่2ชื่อเรื่องนี้ให้แง่คิดอะไรบ้างเพราะว่าส้มคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่เราน่าจะเก็บไว้เพื่อ นำมาใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะซึ่งตรงนี้ ก็ได้ลงไปแล้วนะคะทยอยลงไปจนครบ8ชาติแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวของชาติที่9เนี่ยก็คือเดี๋ยวพอไลฟ์จบเนี่ยแล้วเราก็จะลงให้เป็นบทสรุปนะคะบับเบิ้ลบอกว่าส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ก็ติดตามบับเบิ้ลตลอดนะคะวันนี้มีไลฟ์ TikTok ใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรเยอะมากเลยล่าสุดเห็นผลงานบับเบิ้ลไป ออกอยู่ในช่อง3ด้วยเนอะกับ คุณหมากกับคุณน้องโบนะคะก็ ยินดีกับน้องมากๆนะคะเพราะว่าน้องเก่งจริงๆค่ะถ้ามีโอกาสอยากจะเชิญบับเบิ้ลมาร่วมในรายการด้วยเนาะถ้ามีโอกาสก่อนนะคะตอนนี้รายการพี่ยังแบบเล็กๆพี่ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นต้องรอพี่หัดทำหลายๆอย่างก่อนนะคะ ก็ อันนี้ค่ะก็คือย้อนกลับมาอีกแล้วนะคะพูดไปพูดมาเนาะก็คือเรามาพูดถึงตัวเหมือนกับใบสรุปว่าธรรมาธิทานชาดกแต่ละชาติเนี่ยให้แง่คิดในเรื่องอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยส้มก็จะใส่เป็นอัลบั้มค่ะก็อยู่ในอัลบั้มของธรรมนิทานชาดกเลยก็คืออยากให้จะอยู่ในที่เดียวกันพอเราสมมุติว่าเราเล่ากันไปจนถึงแบบ โห500ชาตินี่ก็คือสัปดาห์ละ1ชาติก็คือ500สัปดาห์ก็คือเป็นอีกหลายปีเลยก็คือฟังกันไป สนุกเลยค่ะแล้วเราก็ค่อยไปดูกันว่าเอ๊ะธรรมนิทานชาดกอาจจะ วันดีคืนดีเราอาจจะถามขึ้นมาว่า เพื่อนๆชอบ คติธรรมในชาติไหนแล้วก็ชาติไหนเนี่ยที่เพื่อนๆรู้สึกว่าเอ้ยชาตินี้น่าสนใจหรือน่าสนใจตรงไหนอะไรแบบนี้ค่ะก็นี้ก็คือแค่เกริ่นไว้ให้ฟังเฉยๆนะคะ ก็รู้สึกว่าวันนี้มีคนกดไลค์กด อะไรขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะแต่อย่างที่บอกเนาะว่าส้มอาจจะยังไม่ค่อยถนัดที่จะไปดูเพราะว่าครั้งที่แล้วเปิดเข้าไปดูปรากฏว่าไลฟ์มีปัญหาแล้วก็ต้องลบทิ้งไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะตัวไลฟ์ของนิทานชาดกนะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับนิทานชาดกในชาติที่9นะคะแล้วก็ เดี๋ยวกลับมาเจอกับส้มใหม่นะคะในวันอังคารหน้า ทุกวันอังคารเวลา 1 ทุ่มนะคะแล้วก็ ก่อนจากไปนะคะฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดเนาะถ้าสมมุติ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็ รบกวนถ้าเป็นไปได้เนาะฝากกดคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจเราสองคนด้วยนะคะทั้งในเพจแล้วก็ในช่อง YouTube ชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเริ่มฝนตกแล้วส้มไม่แน่ใจทางบ้านของแต่ละท่านฝนตกหรือยังนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยกรุงเทพเมื่อวานฝนตกหนักมาก เมื่อวานไปหาคุณแม่มาที่นนทบุรีค่ะกลับเข้ามาที่ในตัวเมืองเนี่ยฝนตกหนักมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยในกรุงเทพก็ฟ้าร้องแล้วค่ะถ้ายังไงทุกคนขับรถนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในวันอังคารหน้านะคะเวลา 1 ทุ่มตรงกับชาติที่10ค่ะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าชาติที่10เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็จะแฝงบทสอนหรือว่าคำสอนอะไรให้พวกเราค่ะแล้วไปเจอกันใหม่วันอังคารหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ